ในคนสูงอายุเนี่ยหลายๆคนชีวิตเริ่มไม่เหมือนเดิม
อาการปวดเข่าเนี่ยไปหยุดยั้งคุณภาพชีวิตการใช้งานของเขา
การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมทำให้คนไข้เนี่ยมีข้อที่มั่นคงขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ในคนสูงอายุเนี่ยหลายๆคนก็ชีวิตเริ่มไม่เหมือนเดิม
ครับ
เหมือนอาม่าอยากไปงานรับปริญญา คิดว่าไปไม่ได้
อาการปวดเข่าเนี่ยไปหยุดยั้ง
ใช่ครับ
คุณภาพชีวิตการใช้งานของเขาหยุดยั้งชีวิตเขา
ใช่หลายคนก็ยอมแพ้ไปนะครับแล้วก็ยอมใช้ชีวิตแบบที่ลิมิตไป
ครับ ครับ
จำกัดไปนะครับหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับคือทำให้คนไข้เนี่ยกลับมาลดปวดขยับได้ดีขึ้นมีข้อที่มั่นคงขึ้นนะครับแล้วก็กลับไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมหมอใหม่ นายแพทย์ระพีพัฒน์ นาคบุญนำ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม ข้อเข่าและข้อสะโพกครับ
ครับแล้วผมหมอตั๊กนะครับนายแพทย์ณพลสินธุวนิชครับเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะครับซึ่งก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมครับเราสองคนนะครับเป็นศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลกระดูกและข้อข้อดีมีสุขนะครับหรือว่า kdms ครับครับก็ถามพี่ใหม่นะครับว่าการรักษาคนไข้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนี่นะครับจริงๆแล้วมีวิธีการยังไงบ้างครับพี่
ครับเรามาแบ่งแบบกว้างๆก่อนนะครับทุกคนก็ต้องเริ่มจากการรักษาแบบไม่ผ่าตัด
อืมไม่ผ่าตัด
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดการรักษาแบบผ่าตัดกันต่อ
ครับผม
นะครับแบบไม่ผ่าตัดเนี่ยเราก็จะแบ่งอีกในแบบที่เราไม่ใช้ยากับแบบที่ใช้ยา
อืม ครับ
นะครับแบบไม่ใช้ยาเนี่ยก็เป็นการดูแลตัวเองตั้งแต่ควบคุมพฤติกรรมที่เราไม่อยากให้ทำนะครับก็คือการนั่งยองๆนั่งกับพื้นถ้าเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยยิ่งทำก็จะยิ่งเจ็บ
ครับ อืม ครับ อืมครับ
มากขึ้น นะครับพอต่อมาก็มาดูน้ำหนักตัวสำคัญมากตอนนี้เราเจอคนอ้วนเยอะนะครับถ้าน้ำหนักตัวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความเสี่ยงต่อข้อเสื่อมมากต้องควบคุมน้ำหนัก
ครับ ครับ คุมน้ำหนักนะครับ
ใช่ อย่างที่สามคือออกกำลังกายให้ fit and firm
อืมครับพี่
การออกกำลังกายเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อรอบเข่ากล้ามเนื้อรอบตัวเราแข็งแรงเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้เข่าเรามีความมั่นคงเพิ่มขึ้นเข่าก็จะเสื่อมน้อยลง
ครับ
นะครับ อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นของที่เหมือนตัวช่วยแหละ
ครับ
นะครับ เช่นบางคนต้องใช้ล่มช่วยพยุง ใช้ไม้เท้าช่วยเดิน
อ๋อไม่เหมือนไม้เท้าช่วยครับ
นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกว่ามันเป็นการช่วยลดแรงที่ลงต่อข้อเรานะครับหลายๆคนโดยเฉพาะคนไทยไม่ชอบการใช้ไม้เท้า
อืมครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยช่วยทั้งการล้มแล้วก็ช่วยลดแรงที่กระทำต่อข้อ
ครับ
นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนใช้นะคือพวกที่รัดข้อต่างๆ ที่รัดเข่าที่รัดสะโพกนะครับ
อ๋อครับ ครับ
พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์เสริมคล้ายๆกับการใส่เสื้อนะครับ เสื้อที่มันทำให้มีความกระชับพอดี ก็ทำให้คนไข้สามารถเดินสามารถใช้งานได้แบบกระชับขึ้น
อืม
แต่ทั้งหมดนี่มันก็เป็นการประคับประคองไป
ครับ
นะครับ ไม่ได้ถึงขนาดแก้ไขที่สาเหตุได้ทั้งหมดครับ
อืมครับผม
ต่อไปเป็นการรักษาแบบที่ใช้ยา เดี๋ยวให้ณพลลองพูดถึงการรักษาแบบใช้ยาดูหน่อยครับ
อืมใช่ ครับ ก็ปกติเนี่ยยาสำหรับการรักษาของโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นสักสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่หนึ่งเข้าไปลดอาการปวดอาการอักเสบนะครับซึ่งเกิดจากอาการข้อเสื่อมนะครับกับกลุ่มที่สองคือยาที่เข้ามีไปมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอาการข้อเสื่อมนะครับยากลุ่มแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยทุกๆคนคงคุ้นเคยดีนะครับเวลาไปโรงพยาบาลเวลาปวดเข่าก็ได้ได้ยากลุ่มนี้มานะครับยากลุ่มนี้ก็มีฤทธิ์ตรงๆเลยคือลดอาการปวดอาการอักเสบนะครับซึ่งอาการปวดอาการอักเสบก็เกิดจากข้อผิวข้อที่มันมีความเสื่อมสึกหรอไปเวลาใช้งานก็เกิดอาการอักเสบขึ้นแล้วเกิดอาการปวดตามมานะครับการใช้ยาอย่างเงี้ยเป็นการรักษาปลายเหตุครับเพราะว่าเมื่อข้อมีความเสื่อมขึ้นแล้วเรามีอาการปวดก็เอายาลดปวดนะครับยาไม่ได้เปลี่ยนแปลงโรคอะไรนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่หลายๆคนก็ใช้นะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุเช่นเป็นยากลุ่มที่ใช้ผสมน้ำชงอย่างนี้นะฮะมีหลายๆตัวเลยนะครับก็กลุ่มนี้เป็นยาที่อาจจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอาการของข้อเสื่อมได้บ้างทำให้อาการเนี่ยลดหรือเบาลงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ได้เป็นยาที่เข้าไปเปลี่ยนความเสื่อมของข้อข้อยังคงเสื่อมเหมือนเดิมแต่อาการเนี่ยถูกทำให้ลดลดลงเบาลงนะทั้งสองกลุ่มนี้ก็เป็นยารับประทานที่เราจะใช้ที่ค่อนข้างบ่อยเลยคุณหมอจะสั่งให้ค่อนข้างบ่อยนะครับทีนี้ในบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่าก็จะมีคุณหมออาจจะมีการแนะนำการฉีดยาเข้าไปในข้อนะครับซึ่งตรงนี้เช่นเดียวกันตัวที่หนึ่งก็คือจะเป็นยากลุ่มที่มีฤทธิ์เข้าไปลดการอักเสบโดยตรงในข้อนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเตียรอยด์นะครับก็มีการฉีดเข้าไปเพื่อลดการอักเสบอย่างที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่เหมือนน้ำหล่อลื่นเข่านะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะฉีดเข้าไปแล้วก็จะมีการเข้าไปเหมือนกับทำให้การเสียดสีเนี่ยลดลงนะครับรวมทั้งปรับสภาพการอักเสบในข้อได้บ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายที่อาจจะมีการใช้อยู่บ้างในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของการฉีดตัวพลาสมาเกล็ดเลือดปั่นเข้มข้นซึ่งตัวนี้เขาก็จะเป็นกรรมวิธีในการปั่นแล้วก็ทำให้ได้สารซึ่งมีฤทธิ์ในการที่กระตุ้นการหายการฟื้นตัวของกระดูกอ่อนนะครับยาเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้กันในข้อเข่าเสื่อมนะครับแต่ว่าการจะเลือกใช้ยาตัวไหนนะครับอย่างไรยาฉีดยากินในช่วงไหนเนี่ยอันเนี้ยคงต้องมีการมาตรวจมาดูมาคุยอาการกันอย่างละเอียดเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีทั้งข้อดีมีข้อเสียมันไม่ใช่ว่าเราจะให้ทุกตัวไปใช่ไหมครับพี่ทุกตัวฉีดไปพร้อมกันคนไข้จะไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็ต้องมาพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อที่จะมาวางแผนด้วยกันว่าเราจะให้ตัวไหนในเวลาไหนนะครับ
ครับก็มีคำถามยอดฮิตคำถามนะณพลเกี่ยวกับคอลลาเจนคนไข้คงมาถามเราหลายครั้งนะครับว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยรักษาข้อเข่าเสื่อมได้ไหม
อืมครับก็ต้องตอบมีครับพี่คอลลาเจนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของอาหารเสริมนะครับคอลลาเจนยังไม่ใช่ยานะครับอาหารเสริมก็คือว่ามันมีการผลิตเนี่ยหลากหลายนะครับก็ไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นยานะครับซึ่งคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้มีข้อพิสูจน์หรือข้อมูลที่บอกว่าจะทำให้โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยความเสื่อมของข้อเนี่ยดีขึ้นหรือหายไปนะครับแต่ว่าในบางตัวเนี่ยอาจจะมีการช่วยทำให้อาการของข้อเสื่อมเนี่ยเบาบางลงนะครับเราจะพบว่าอาหารเสริมก็คือมันมีมากมายหลายชนิดเลยครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าคนไข้บางคนใช้บางชนิดก็มาเล่าให้ฟังว่ามีมีผลดีก็มีเหมือนกันแต่ว่าบางคนใช้แล้วก็ไม่มีผลดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอาหารเสริมท่านที่จะใช้เนี่ยคงจะต้องพิจารณาเลือกทั้งยี่ห้อทั้งแบรนด์ไม่สามารถตอบได้เหมือนกับว่าเป็นยาว่าเออตอนนี้ใช้แล้วจะดีแค่ไหนใช้นานเท่าไหร่แล้วจะเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช้คำว่ายังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่าเขาสามารถช่วยรักษาข้อเข่าเสื่อมได้จริงหรือเปล่าครับ
ทีนี้ถ้าจะพูดที่ชัดอย่างเนี่ยทั้งยาแล้วก็ทั้งคอลลาเจนเนี่ยครับทุกๆอย่างเนี่ยนะทั้งยาฉีดยากินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่ได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความเสื่อมของข้อได้ความเสื่อมคือความที่มันสึกหรอเสียหายไปไม่มีอะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนย้อนกลับมาได้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยช่วยทำให้อาการที่เกิดขึ้นจากข้อเสื่อมเนี่ยอาจจะลดลงนะทุเลาเบาบางหรือหายไปนะครับเมื่อกี้ครับพี่ที่เราพูดถึงเรื่องยาไปแล้วเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการรักษาที่อาจจะเป็นปลายเหตุใช่ไหมครับแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาคนไข้ไปเนี่ยพบว่าคนไข้ส่วนหนึ่งก็ยังไม่ไม่ได้ผลที่ดีจากการใช้ยาเช่นยังปวดอยู่ยังต้องใช้ยาปริมาณมากหรือว่าฉีดยาไปแล้วไม่นานก็อาจจะกลับมามีอาการใหม่ยังเดินได้ไม่ดีอยู่เลยครับพี่แล้วอย่างนี้นะครับเราจะรักษาคนไข้เหล่านี้ยังไงดีครับ
ครับในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเรารักษาปลายเหตุไม่สำเร็จนะครับเราก็ต้องมารักษาที่ต้นเหตุซึ่งวิธีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นวิธีการรักษาแบบการผ่าตัด
ครับ การผ่าตัด
นะครับซึ่งการผ่าตัดในยุคปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราใช้ในคนสูงอายุเป็นส่วนใหญ่คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม
อ๋อครับ
ไม่ว่าข้อเข่าหรือข้อสะโพกนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่ามันคือการรักษาที่สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ จากที่เสียไปไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ทีนี้พูดถึงการผ่าตัดใช่ไหมครับพี่คนก็มักจะกลัวนะครับถามพี่ใหม่ว่าการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมนี่นะครับทั้งข้อเข่าข้อสะโพกเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรครับแล้วเรามีวิธีการอย่างไรในการทำการผ่าตัดกับคนไข้ครับ
ครับคือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเนี่ยมันคือการผ่าตัดเปลี่ยนกระดูกผิวข้อนะ
ผิวข้ออ่าครับ
ที่ไม่ดี เราไม่ได้ไปตัดเอาทั้งข้อของคนไข้ออกเป็นบานพับออกมาอย่างนั้นนะครับ
บางคนเข้าใจว่าตัดออกทั้งข้อเข่าเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
อย่างนั้น มันจะดูน่ากลัวเกินไปนะครับผิวข้อที่มันเสื่อมเนี่ยนะครับปกติส่วนที่มันหนาเนี่ยมันไม่ค่อยเกินสักหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
เราจะเจียหน้าเจียซ้ายเจียขวา เอาส่วนผิวข้อที่สึกออกนะครับแล้วก็เอาข้อเทียมที่ทำจากโลหะผสม
ครับ
นะครับครอบเข้าไป ข้อดีของข้อเทียมเนี่ยนอกจากจะไปแทนผิวข้อที่ถูกขาดทำให้ไม่เจ็บละ
ครับ
เราก็จะได้ความลื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเทียมที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคนไข้ก็จะมีการขยับได้คล่องกว่าเดิมนะครับแถมยังสามารถแก้ไขความโก่งและผิดรูปจากที่เดินมาเข่าโก่งเนี่ย
ครับ โก่งคืองอ
ผ่าตัดเสร็จเนี่ยไม่ใช่ค่อยๆให้ตรงนะคือตรงทันทีหลังจากผ่าตัดทันทีนะครับ
ออกเข้าเข้า อืมครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือความมั่นคงในข้อ
ครับ
ตำแหน่งของข้อแต่ละคนเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากเราต้องการขาที่ตรงและ
ครับ
เหยียดงอได้ดีและอีกอันนึงที่สำคัญคือมีความมั่นคงที่ดีครับ
ครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมนะครับทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกเพื่อที่รักษาคนไข้โรคข้อเสื่อมใช่ไหมครับพี่ทีนี้ก็ต้องเรียนถามพี่ใหม่นะครับว่าปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่เรียกว่าล่าสุดนะครับในในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมเนี่ยนะครับคือมันคืออะไรครับพี่ตอนนี้
อ่าวันนี้ก็โชคดีมากกับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้เราได้มาดูตัวจริงกันเลย
ครับ
อันนี้คือที่เราเรียกว่าแขนกลหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
หรือเรียกว่า Robotic Assist Surgery ใช่ไหมครับพี่ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าหุ่นยนต์เนี่ยทำหน้าที่แทนศัลยแพทย์หรือเปล่า
ใช่ โอเค
ทำหน้าที่แทนเราสองคนหรือเปล่านะครับวันนี้อยากให้พี่เล่าให้พวกทางคุณผู้ชมได้ฟังนิดหนึ่งครับ
ใช่ โอเคคนไข้หลายคนคิดว่าเฮ้ยหมอไม่ผ่าแล้วเหรอ
ไม่ผ่าน
ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเรามาดูกันว่านี่คือ แขนกลหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับอันเนี้ยเราจะเห็นว่านี่คือแบบจำลองสำหรับ ข้อของคนไข้นะครับเพื่อไม่ให้น่ากลัวเกินไป นะครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับ สองอย่างเนี้ย จะสื่อสารกันอย่างไรนะครับเวลาที่เราผ่าตัดจริงๆเนี่ยเราต้องติดอุปกรณ์ส่งสัญญาณนะครับอันนี้คือตัวรับส่งสัญญาณอินฟราเรด ซึ่งตอนที่เรารับส่งสัญญาณเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้ นี่
อืม
เวลาที่เราอยากจะบอกว่าข้อเทียมเนี่ยหน้าตารูปร่างเป็นอย่างไรแล้วก็เราอยากจะวางตำแหน่งของข้อยังไงเราก็จะสร้างภาพนะครับโดยการใช้ปากกาเนี่ยครับเหมือนลากสร้าง
อืม
ข้อออกมาเป็นแบบสามมิติ
ครับ
แล้วก็เอาไปผนวกกับ ภาพที่ทำจาก ซี ที สแกน
อืมครับ
เพื่อให้การวางแผนนั้นแม่นยำที่สุดนะครับตอนที่เราผ่าตัดจริงๆเนี่ยเราก็จะ ส่งสัญญาณ รูปร่างของข้อ สู่ตัวรับสัญญาณ
ครับ
แขนกลหุ่นยนต์ก็จะรับสัญญาณรู้แล้วว่าข้อเขาหน้าตาอย่างไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแขนกลหุ่นยนต์จะเหมือนแขนที่สามของเซอร์เจียน
ครับ
เวลาที่เราผ่าตัดเนี่ยนะครับเราจะเป็นผู้ควบคุมแขนอันนี้นะ แต่แขนกลหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นตัวที่พาเราไป ในทางที่ เราอยากจะวางแผนตัดแบบไหนแม่นยำที่สุด
ทีนี้เมื่อพูดถึงหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับพี่ก็เลยอยากจะถามพี่ว่าแล้วจริงๆแล้วข้อดีของการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยอ่าช่วยผ่าตัดเนี่ยนะครับคืออะไรครับพี่
ครับเรา แบ่งข้อดีของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับข้อแรกคือมันเป็นการวางแผนเฉพาะบุคคล จะเห็นไหมครับเหมือนกับคุณหมอนพลกับผมเนี่ยตัวก็ต่างกัน ขนาดก็ต่างกันรูปร่างข้อก็ต่างกัน เดิมเนี่ยคือเราอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยหลักการของการผ่าตัดคือผ่าตัดให้มันออกมาได้ในรูปแบบที่เหมือนกัน
ครับ
แต่คราวนี้หุ่นยนต์เขาข้ามขีดจำกัดนั้นไปอีกนะครับ ว่าเวลาที่เราจะวางแผนผ่าตัดเนี่ย เราจะสามารถวางแผนการผ่าตัดนั้นให้เข้ากับข้อของแต่ละคน อะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยเป็นการวางแผนตั้งแต่เราเอา ซี ที สแกน มาบวกกับการตรวจร่างกายคนไข้ตั้งแต่ช่วงระหว่างก่อนที่เราจะผ่าตัดจริง
อืม ครับ
นั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือความแม่นยำมนุษย์ทุกคนเป็นมนุษย์นะครับไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนก็เกิดความผิดพลาดจากความเป็นมนุษย์ได้หุ่นยนต์ก็จะมาควบคุมเราครับไม่ให้เกิดความผิดพลาดนั้นๆเชื่อไหมครับความผิดพลาดของหุ่นยนต์เนี่ยเราใช้ตัวเลขว่าแค่ระดับหนึ่งองศา
ครับ โอ้หนึ่งองศาเลยครับ
หรือหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ย เขาถือว่าเขาไม่ยอมรับละ
อืม ก็คือเขาไม่ยอมให้เราผิดพลาดเกินหนึ่งองศาและหนึ่งมิลลิเมตร
เขาไม่ยอมเลยเขาไม่ยอมเลย ใช่เราวางแผนมายังไงมันจะได้ตามนั้นนะครับข้อที่สามที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรก็ได้คือผลแทรกซ้อน
อ๋อครับ ครับ
การผ่าตัดหลายๆครั้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราโชคร้าย เราผ่าตัดแล้วมันอาจจะมีโอกาสบาดเจ็บไปโดนต่อเส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเอ็นได้มันก็จะไม่เป็นไปตามแผนที่เราต้องการละ
ครับ
แขนกลหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยนะครับเวลาที่เรา ไปพร้อมกับอุปกรณ์ผ่าตัด
ครับ
พร้อมกับแขนกลเนี่ยถ้าเราจะออกนอก เขาเรียกว่าโซนของการผ่าตัดที่ปลอดภัย
ครับ
ไปโดนอวัยวะต่างๆที่เราไม่ต้องการเนี่ยเขาจะล็อกเราไว้ทันทีเลย ไม่สามารถไปต่อจนที่ไปโดนส่วนที่มันอันตรายต่อคนไข้ได้
อืม ครับ
นะครับก็เป็นสามอย่างนะครับที่เป็นหลักการสำคัญที่จะบอกว่าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยมาช่วยทั้งสร้างความเฉพาะเจาะจง
ครับ
ความแม่นยำและความปลอดภัยให้กับคนไข้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้ครับ
ทีนี้มีบางคนถามว่าเห็นเคยเคยได้ยินว่ามีการผ่าตัดแบบเต็มข้อก็มีเข่านะครับเต็มข้อเข่าบ้างครึ่งข้อเข่าบ้างอย่างนี้อันนี้พี่เป็นคือยังไงครับพี่
ใช่ อันนี้หลายคนก็ อยากถามคุณหมอนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเราก็ต้องบอกว่ามันขึ้นกับระดับความรุนแรงของคนไข้ที่เป็นนะครับคนไข้ที่เสื่อมเฉพาะส่วนเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากผ่าตัดใหญ่คือเปลี่ยนทั้งข้อ
ครับ
เราก็จะผ่าตัดให้เล็กลงลักษณะของการผ่าตัดก็จะเล็กลงแผลเล็กกว่าข้อเทียมที่ใช้ก็เล็กกว่านะครับก็จะใช้ในเฉพาะคนไข้ที่เหมาะ ไม่ใช่ว่าเราสามารถเลือกได้ทุกคนนะครับ
ไม่ใช่ทุกคนจะมาก็จะมาผ่าแบบต้องเต็มข้อหมดทุกคนก็อาจจะไม่จำเป็น
ใช่ ใช่ นะครับ
นะครับบางคนก็อาจจะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาครึ่งหนึ่งขอแบบ
ใช่
ครึ่งเดียวนิดเดียวได้ไหมก็อาจจะไม่ใช่ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่าเราผ่าตัดตามข้อบ่งชี้ที่เหมาะกับคนไข้แต่ละคนครับ
คือมากกว่าแค่หายปวดแล้วเราต้องการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกลับไปให้กับคนไข้นะครับนี่คือเป้าหมายของเรา
ถ้าต้องการติดตามสาระน่ารู้จากโรงพยาบาลกระดูกและข้อข้อดีมีสุขควรทำยังไงครับ
ก็ติดตามนี้เลยครับช่อง YouTube ของเรานะครับช่อง kdms Hospital นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเรานะครับโรงพยาบาล kdms สร้างพลังให้ทุกการเคลื่อนไหว
สร้างพลังให้ทุกการเคลื่อนไหว